จบแบบเท่ๆอย่าออกระแทว่ามาสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาสาวลงหลง ผูกแขนส่งเท้าดีใจน้ำตาให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิคงหัวใจ สันได้ ผูกแขนส่งเท้าดีใจน้ำตาให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกู หัวใจ สันได้ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอา นางอยุหันเจ้าคนไหนจะลุกมามันสิงำโม่ที่นางลุกนางยุกจะพิมพ์ตันละนางยุหันละนางยุพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาลองสู่ฟังวันนี้ไปรับมาใหม่ๆหมาดๆแปลมาแต่
แม่นค่ะสดๆรับมาสด
กีฬาแปลมาแต่ใส่กุลูก
รับมาจาก
ก็สกล
บ่รับมาจากไส
เอา
สกล
ภูพานค่ะ
จากเทือกเขาภูพาน
แม่น
ศิลปินอายุ16 ปีเช่นกันนะครับน้องมนูนเอาอาจารย์มาพาแดงนางไงมาให้ลูกไส้ไปลองมึงดูที่นี่